สวัสดีค่ะ ก็แวะมาอัปเดตข่าวคราวของทีมฮิเมจินะคะ โดยการแข่งขันในสัปดาห์นี้ ทีมฮิเมจิจะไปที่เมืองฟุกุโอกะของทีมเจ้าบ้านซากะฮิสมิสุสปริงส์โดยจะแข่งเวลาเที่ยง 5 นาทีตามเวลาไทยทั้ง 2 วันเลยค่ะ ฮิเมจิก็ได้ออกมาประกาศว่าผู้เล่นหมายเลข1มิกุอากิโมโตะตำแหน่งหัวเสา และผู้เล่นหมายเลข 21 วากะยาดะตำแหน่งบอลเร็ว จะเข้าร่วมทีมสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้ ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสที่น้องวากะจะได้เจอผู้เล่นที่เป็นไอดอลของน้องก็คืออายากะอารากิผู้เล่นบอลเร็วของทีมสปริงส์
自分は荒木彩香さん選手で、ブロックの横移動だったり、ブロックの手の出し方。
ซึ่งน้องก็ให้เหตุผลว่าเป็นเพราะอารากิเคลื่อนตัวไปบล็อกและวางมือในการบล็อกได้ดี รวมทั้งประทับใจที่อารากิเป็นผู้เล่นที่ปลุก energy ในสนามได้ ส่วนน้องบุ๋มบิ๋มจากรูปนี้แอดคิดว่าน้องน่าจะได้ลงซ้อมกับทีมนะคะ แต่ก็ต้องรอดูว่าโค้ชจะส่งน้องลงสนามในสัปดาห์นี้ไหม แคปชั่นในรูปนี้บอกว่าทีมฮิเมจิได้รับบามคูเฮนหรือก็คือเค้กต้นไม้หรือเค้กขอนไม้จากทางโรงแรม ผู้เล่นต่างก็ให้ความสนใจเพราะไม่เคยเห็นบามคูเฮนที่เป็นชิ้นยาวๆแบบเต็มๆมาก่อน และแคปชั่นยังได้บอกอีกว่า หลังจากที่รับประทานบามคูเฮนแล้ว พวกเราจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เต็ม 100% สำหรับการแข่งขันในครึ่งหลังของฤดูกาล ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้น้องบุ๋มบิ๋มจะได้ลงสนามไหม แต่สมมุติว่าถ้ายังไม่ได้ลง แอดก็ยังคิดเหมือนเดิมว่า น้องน่าจะไม่ได้บาดเจ็บเยอะ แต่ทีมน่าจะรอให้น้องหายดีและฟิตเต็ม 100% จริงๆ ยังไงก็ขอให้ทีมฮิเมจิและทีมที่มีสาวไทยติด 8 ทีมสุดท้ายเพื่อเข้ารอบต่อไปนะคะ